สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเมี่ยงปลาเผา เมนูวันนี้มาแบบง่ายๆค่ะ หลายๆคนคงชอบทานแต่ไม่รู้ว่าทำยังไง ให้เกลือพอกตัวปลาโดยไม่หลุด สาวๆหลายคนคงชอบใช่ไหมคะ เพราะทานแล้วไม่อ้วนนั่นเอง อย่ารอช้าไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกทุบตะไคร้ให้พอหยาบค่ะ จากนั้นใช้ใบเตยพันตะไคร้ที่เราทุบไว้แล้วยัดลงไปในท้องปลา หั่นส่วนที่ยื่นออกมา ใส่เกลือลงในภาชนะผสม ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ที่เจ๊ใส่แป้งลงไปด้วยเนี่ยเพราะเจ๊อยากให้เกลือติดตัวปลานั่นเองแหละค่ะ จากนั้นก็คนให้เกลือและแป้งของเราเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนำปลาที่เรายัดตะไคร้ไว้ลงไปพอกเกลือ พอกให้ทั่วตัวปลาเลยนะคะ อัดแน่นๆเลยค่ะ พอเราพอกเกลือที่ตัวปลาจนแน่นแล้วเนี่ย จากนั้นก็เอาปลาวางให้สวยงามและปิ้งได้เลย ระหว่างรอปลาสุกเราไปทำน้ำจิ้มกันเลยดีกว่า ใส่พริกแดง พริกเขียว กระเทียม กระเทียมดอง รากผักชี น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ดอกเกลือ บีบมะนาวเพื่อเพิ่มความจี๊ดสักหน่อย จากนั้นก็ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันเลย พอส่วนผสมของเราเข้ากันแล้ว ใส่ถั่วลิสงป่น จากนั้นก็ยกลงได้เลยค่ะ คอยพลิกกลับไปกลับมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อปลาไหม้นั่นเอง เนื้อปลาที่เราได้ก็จะนิ่มๆน่าทานมาก ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ พอปลาของเราสุกทั่วกันแล้ว จากนั้นเราก็ยกลงจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเมี่ยงปลาเผา เมนูนี้ถ้าไม่อยากให้ยุ่งยากเราใช้เตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ เพื่อความสะดวกสบาย เวลาทานทานคู่กับน้ำจิ้มปลาเผาและชุดเมี่ยงด้วยเลยเลิศมาก อิ่มแบบจุกๆแต่ไม่อ้วนนะคะ อย่าลืมทำมาอวดเจ๊กันนะคะสำหรับสูตรนี้ปังแน่นอน
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ